บ้านเขาโล้น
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 บ้านเขาโล้นครับ
ที่นี่บ้านเขาโล้นแต่เขาไม่โล้นนะครับ ป่ามันสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยเราเรามีความภาคภูมิใจแล้วก็ชื่นใจมากเลยนะครับทั้งชุมชนได้รับประโยชน์นะช่วงสิบเก้าปียี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไฟป่าขึ้นทุกปีนะมีควันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ชุมชนก็เดือดร้อนกันนะแต่วันนี้เนี่ยเรามาฟื้นฟูมาช่วยทุกคนนะให้มีส่วนร่วมกัน นะมีส่วนร่วมในการดูแลป่า
ที่บอกว่าเขาเคยโล้น เอ๊ะมันโล้นยังไงครับ
เมื่อก่อนมันก็จะโล้นมีแต่หินมีแต่ต้นไม้เพราะว่าเมื่อก่อนคนที่อพยพมาก็คือตัดไม้ขาย
ก็หน้าแล้งมันก็จะโล้นมองเห็นก้อนหิน อะไรแต่เห็นพื้นดินเลยเห็นก้อนหินเลยครับที่บ้านเขาโล้น
ต่างคนต่างเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับจนทำให้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นป่าที่ถูกทำลายนะตัดไม้เผาถ่านนะแล้วก็มีการจุดไฟเผาป่า นะครับเพื่อที่จะเก็บหาของป่าคือเก็บเกี่ยวผลประโยชน์โดยที่ไม่ได้มีการวางแผนและทำให้ป่านี้เสื่อมโทรม
เริ่มฟื้นฟูเขาโล้นกันยังไงครับ
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะเราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมอบรมนะครับ นะทั้งตำบลเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคนซึ่งเป็นโครงการในสมเด็จพระราชินีในหลวงรัชกาลที่เก้าทำให้เราเนี่ย รวมพลังกันว่าเราจะฟื้นฟูป่า โดยได้ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นว่านะครับปลูกเพื่อที่จะเสี่ยงทายว่าถ้าเราจะฟื้นฟูป่าสำเร็จเนี่ยต้นไม้ต้นนี้จะต้องสมบูรณ์แข็งแรงซึ่งปัจจุบันนี้ต้นว่าต้นนี้เนี่ยสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับอยู่ที่วัดวัดเขาโล้นนะก็คือเหมือนเหมือนให้ให้ระเบิดจากข้างในอะว่า ทุกคนพร้อมไหมที่จะร่วมงานกันอะไรเงี้ยครับ นะถ้าทุกคนพร้อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นแกนนำให้แล้วก็จะมีคณะกรรมการช่วยกันดูแล ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย หลายๆคนไม่เข้าใจว่าเอ้กรรมการป่าชุมชนกรรมการทสมตั้งขึ้นมาเนี่ยจะมาเอาประโยชน์ส่วนรวมไหมเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรอะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับก็คือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการดูแล ครับ นี่ก็เป็นบริเวณแนวกันไฟนะครับที่ภาคีเครือข่าย มาร่วมกันนะครับเครือข่ายทสมเรา มาร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะ ทำแนวกันไฟนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ไฟนะครับลามขึ้นมาที่เขาโล้นของเรานะครับ
ทุกภาคส่วนในจังหวัดพิจิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชนและก็เครือข่ายภาคประชาชนร่วมกันที่จะลดปัญหาโลกร้อนโดยเฉพาะจุดฮอตสปอตที่เกิดในพื้นที่เกษตรนะครับตลอดจนพื้นที่ สองข้างทางและก็ในพื้นที่ป่านะครับ
ถ้าเราจะสร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่านะเราจะต้องมีธนาคารน้ำใต้ดินฝนตกมาปุ๊บเนี่ยเก็บเลย นะลงพื้นดินสร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือดอกกระเจียว แล้วก็พืชสมุนไพรต่างๆก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายนะโดยไม่ต้องใช้งบประมาณนะหาก้อนหิน หายางรถยนต์อะไรต่างๆที่ที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ย นะขุดลึกลงไปประมาณเมตรแปดสิบ จากนั้นก็ยางรถยนต์ใส่ลงไปก้อนหินใส่ลงไปแล้วก็ของบ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ได้รับรางวัลพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพเมื่อปีหกสิบ นะเราก็เลยเอาแกนนำนะครับสามสิบครัวเรือนต้นแบบเนี่ย ทุกคนทุกบ้านเนี่ยปลูกผักกินเอง นะหลังจากนั้นก็ต่อยอดจนถึงขั้นเป็นจุดเรียนรู้นะครับก็คือโครงการ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงสี่ห้าเก้า
ช่วงโควิดที่ผ่านมา พวกพี่อยู่กันยังไงครับ
ถ้าเป็นโควิดสักเดือนสองเดือนนี่อยู่ได้ ประมาณเดือนนึงนี่อยู่ได้เต็มๆเลยครับไม่ต้องซื้ออะไรกินแต่ผักแต่อะไรในสวนครัวของเราเนี่ยมีทุกอย่าง ถ้าทำเกษตรนี่มันไม่ยากครับ ถ้าใจรักครับทำได้ทุกคนก็ทำได้เว้นแต่ใจไม่รัก ถ้าใจไม่รักทำยังไงก็ทำไม่ได้
เขาไม่โล้น โลกไม่ร้อน ใช่เลย
ป่าชุมชนบ้านเขาโล้นนะครับมีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีจุดเด่นก็คือ ดอกกระเจียวยักษ์ ที่ช่วงต้นฤดูฝนต่อเนื่องถึงปลายฤดูฝนเนี่ยจะมี ต้นดอกกระเจียวเนี่ยออกดอกบานเต็มทุ่ง ป่าชุมชนบ้านเขาโล้นนะครับ เกิดการท่องเที่ยวนะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ก่อนหน้านี้ที่มันไฟป่าขึ้นทุกปีเป็นเขาหัวโล้นเลยแล้วก็มาร่วมกันป้องกันไฟป่าจนทำให้วันนี้นะครับผืนป่าของเรานะครับกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งสามารถจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นดอกกระเจียวยักษ์ นะหรือว่าเรื่องของสมุนไพร
แล้ววันนี้พวกเราคิดยังไงกับบ้านเขาโล้น
เรารักเขาโล้นครับ
ฉันรักบ้านเขาโล้นค่ะ
ผมรักบ้านเขาโล้นครับ
หนูรักเขาโล้นค่ะ
เห็นเขาอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุขและก็ที่สำคัญก็คือสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทำให้คนอื่นมีความสุข เราก็สุขแล้ว